ส่วนอีกคนหนึ่งก็แล้วกันหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะ ทักษิณนับวันจะยิ่งเลอะ
อืม
หมอวรงค์ว่าอย่างนั้น
ครับ
ผมเข้าใจว่านักโทษอย่างนายทักษิณเนี่ยนับวันจะยิ่งเลอะไปใหญ่ ไปพูดบนเวทีงานบวชว่าที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศ สิบเจ็ด ปีเพราะถูกยัดข้อหา แต่พระบรมราชโองการที่ออกมาตนเองยอมรับผิดสำนึกผิด ส่วนความผิดคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก็ไปอ้างผลไม้พิษจากการรัฐประหารทั้งๆที่ตนเองเป็นผู้ไปให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศที่เกาหลีให้ร้ายสถาบันเบื้องสูงเองเท่ากับคุณกำลังกล่าวหาเบื้องสูง แต่ที่ย้อนแย้งมากๆคือการที่บอกว่าจะทำประโยชน์ตอบแทนประชาชนและยังกล้าที่จะบอกว่าจะตอบแทนพระเจ้าอยู่หัวทั้งๆที่สิ่งที่ตนเองทำนั้นทำตัวเหนือกฎหมายสร้างความวุ่นวายให้ประเทศไม่รู้จะเรียกคนแบบนี้คนที่พูดเรื่อยเปื่อยพูดแบบไม่รับผิดชอบว่าอะไรดีคุณผู้ชมพูดว่าอะไรดีเรียกว่าอะไรดีพิมพ์มาบอกหน่อย แต่ที่แน่ๆตอนนี้มีกระบวนการวิ่งเต้นหมอวรงค์ว่าไว้นะคะผ่านอดีตประธานศาลฎีกาสองคนและอดีตอัยการสูงสุดหนึ่งคนเพื่อให้เขาได้ประกันตัวในชั้นศาลในความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้อง หมอวรงค์ทิ้งท้ายลองคิดดูแล้วกันว่าคนที่เคยหนีประกันมาแล้วสมควรยังได้ประกันตัวอีกหรือไม่ดูซิว่าพลังถุงขนมที่ใช้วิ่งเต้นจะทำงานได้อีกหรือไม่แต่โดยส่วนตัวผมยังเชื่อมั่นในระบบของตุลาการถ้าให้ประกันตัวนักโทษที่เคยหนีประกันอธิบายสังคมยากครับ